ตอนแรกเขาไม่ได้บอกว่ายังไงว่ามันยังไม่แห้งอะไรยังไง
ดูการ ขึ้นถาดนะครับ นี่รีโมท อ่าขึ้นถาดถาดจะขึ้นมา ตอนนี้ถาดจะขึ้นมานะครับ ขึ้นไปเบาๆกดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ลงถาดอันนี้ขึ้นถาด นะครับ วิธีการใช้รถสไลด์นะครับ ง่ายๆนะครับ อ่าเหมือนกับผมกดอันนี้ก็มันมันลงถาดไหมเห็นไหมกดอันนี้ขึ้น อันนี้ปุ่มวินครับวินซ้ายขวาวินหน้าวินหลัง ลงนิ่มนวลนะครับลงแบบนิ่มนวล นะครับ อ่าเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปปิด พี ที โอ นะครับ อ่า ขึ้นรถปุ๊บ บ๊บ บ๊บ อ่า จะปิดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบเหยียบคลัตช์นะครับนี่คลัตช์แล้วก็เหยียบคลัตช์ปุ๊บแล้วก็ปิด การทำงาน รถก็จะเป็นปกติสามารถใช้เกียร์ใช้เลยได้ปกติเลยนะครับ โอเคกลับสู่สภาพปกติเลยครับตอนนี้ อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ